สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรทำเงินค่ะ แน่นอนค่ะวันนี้เรายังอยู่ที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะ หรือววนั่นเอง และสำหรับวันนี้นะคะ แน่นอนสิ่งดีๆที่เราจะนำมาฝากเกษตรกรก็คือ การเพาะมะนาวนอกฤดูค่ะ โอ้ตื่นเต้นมากเลยการเพาะมะนาวนอกฤดูจะเป็นอย่างไร จะมีวิธีการทำอย่างไร เอ๊ะ แล้วแต่ละสายพันธุ์แตกต่างกันไหมเอ๊ะ แล้วมีวิธีการทำกี่วิธีตามมาดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกัน การเพาะมะนาวนอกฤดูค่ะ แนวทางการเพาะมะนาวนอกฤดูในบ่อซีเมนต์นั้น มาจากการที่มะนาวมีผลผลิตที่ออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมาก ในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายน เมื่อปริมาณของผลที่ผลิตออกมามีจำนวนมากจึงทำให้ราคาที่เกษตรกรจำหน่ายได้ ตกต่ำลงอย่างมากจนเกือบไม่มีราคา ในทางตรงกันข้ามราคาของมะนาวจะเริ่มขยับตัวสูงขึ้นตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไป และมีราคาสูงที่สุดในระหว่างเดือนมีนาถึงเมษายน อันเรียกกันทั่วไปว่ามะนาวหน้าแล้ง การเพาะมะนาวนอกฤดูสำคัญอยู่ที่การควบคุมน้ำให้เกิดการสะสมอาหารและเกิดดอก สำหรับต้นมะนาวนั้นมีการออกดอกได้ดีเมื่อผ่านช่วงความแล้งมาระยะหนึ่ง โดยใช้ระยะเวลาประมาณระหว่างวันที่ 20-30 วัน ทั้งนี้ย่อมแล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้น ขนาดของทรงพุ่มต้น และสภาพของดิน หากเป็นดินทรายย่อมได้เปรียบกว่าดินเหนียว และสามารถชักนำให้เกิดสภาพแล้งให้กับระบบรากได้เร็วกว่า บางครั้งใช้เวลาเพียง 10 วันก็พอ การปลูกมะนาวในกระถางหรือท่อซีเมนต์ การบังคับให้ออกดอกในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน หลังจากนั้นให้ปุ๋ยสูตร 15 15 15 ประมาณ 1 ช้อนแกง จึงรดน้ำให้ปุ๋ยพอละลาย แล้วต้องงดการให้น้ำอย่างสิ้นเชิง เป็นเวลา 15-20 วัน แต่ถ้าฝนตกก็ต้องหาพลาสติกมาคลุมโคนต้นทุกต้น เมื่อเห็นว่ามะนาวเริ่มเฉาสลัดใบทิ้ง จึงให้น้ำตามปกติ และให้ปุ๋ยสูตร 8 24 24 โดยใช้ 2 ช้อนแกงต่อต้น ต่อมาอีกประมาณ 15 วัน จะเห็นได้ว่ามะนาวเริ่มแตกยอดอ่อน และออกดอกในคราวเดียวกัน ในช่วงระยะเวลามะนาวออกดอก จะต้องมีการดูแลโดยการฉีดพ่นสารสะเดา หรือสารขับไล่แมลงอื่นๆ ส่วนในช่วงมะนาวติดผลจะต้องฉีดพ่นสารกำจัดเชื้อรา และต้องให้ปุ๋ย สูตร 15 15 15 ในอัตรา 1-2 ช้อนแกงต่อต้นทุก 15-20 วัน
อันนี้เป็นพันธุ์ที่ผมจะค่อนข้างจะเชียร์นิดนึงไม่ใช่ของววนะฮะเป็นของกรมวิชาการเกษตรเป็นพันธุ์แป้นพิจิตรหนึ่งอันนี้ปลูกในถังซีเมนต์ซึ่งอันล่างเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะว่าลูกขนาดพอสมควรทีเดียวถึงแม้ว่าจะถูกในที่อยู่ในที่ที่จำกัดเรื่องอาหารและน้ำเนี่ยแต่ว่าลูกก็ใช้ได้นะครับแล้วก็พันธุ์นี้มีข้อดีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเป็นลูกผสมของมะนาวแป้นกับมะนาวพันธุ์ต้านทานแคนเกอร์ก็เลยเป็นพันธุ์แป้นพิจิตรหนึ่งซึ่งต้านทานโรคที่สำคัญของมะนาวคือโรคแคนเกอร์มีน้อยมากนะครับปลูกได้ง่ายนะครับพันธุ์นี้ถ้าผมเชียร์เนี่ยพันธุ์นี้ตลาดยอมรับด้วย
ศัตรูมะนาว หนอนชอนใบ จะทำให้เกิดความเสียหายกับมะนาว ในระยะแตกใบอ่อน ลักษณะใบหงิกงอ ขอบใบม้วนเข้าหาเส้นกลางใบ และใบไม่เจริญเติบโต ต้นมะนาวจะแคระแกนและไม่ติดผล การป้องกันการกำจัดหนอนชอนใบ เกษตรกรต้องตรวจดูตามใบและยอดของมะนาว โดยระยะที่มะนาวเริ่มผลิใบอ่อน หากระบาดน้อยให้เด็ดไปเผาทำลาย หากพบมากให้ฉีดพ่นโดยใช้สารกำจัดแมลงกลุ่มคาร์บาริก มาลาไทออน หรือฟอร์โมไทออน หนอนกินใบหรือหนอนแก้วจะทำการกัดกินใบอ่อนและยอดอ่อนของมะนาว การป้องกันการกำจัดหนอนกินใบและหนอนแก้ว เกษตรกรควรหมั่นตรวจสอบตามใบอ่อนและยอดอ่อน หากพบไข่และตัวหนอนนกให้จับทำลายเสีย ฉีดพ่นด้วยสารเคมีกำจัดแมลงทามารอน ในอัตรา 20-30 ซีซี หรือประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วต้น เพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟจะดูดกินน้ำเลี้ยงที่ยอดอ่อน ใบอ่อน และผลการทำลายจะรุนแรงในระยะผลอ่อน ตั้งแต่มะนาวเริ่มติดผล ช่วงระยะการระบาดจะขึ้นอยู่กับการแตกยอดอ่อน และระยะติดผลของมะนาว ผลที่ถูกทำลายจะมีรอยสีเทาเป็นวงบริเวณขั้วผลหรือก้นผล เป็นขีดสีเทาตามความยาวของผล การป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟเกษตรกรควรเด็ดผลที่แคระแกนทิ้ง ถ้าพบการทำลายของเพลี้ยให้ฉีดพ่นด้วยสารกำจัดแมลงได้แก่ คาร์โบซัลเฟน เปเมอทริน ไรแดง ใบจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลหงิกงอ ไม่เจริญเติบโตและร่วงหล่น ผลมะนาวจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน และเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลในเวลาต่อมา ผิวผลจะกร้าน ผลแคระแกน และร่วงในที่สุด การป้องกันกำจัดไรแดง เกษตรกรควรฉีดพ่นด้วยกำมะถันผง ชนิดละลายน้ำ อัตราส่วน 4 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทุกๆ 10-15 วันในตอนเช้าหรือตอนเย็น เพื่อป้องกันอาการใบไหม้ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่กับดร.กุศลเอี่ยมทรัพย์ค่ะ เป็นท่านหนึ่งนะคะที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรพี่น้องวันนี้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ท่านเป็นผู้หนึ่งในการคิดค้นนะคะ การปลูกมะนาวนอกฤดูนะคะ แต่ส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปขอข้อมูลความรู้จากท่านกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากทราบประวัติการทำงานของท่านก่อนค่ะว่าเป็นมายังไงบ้างคะ
ครับผม ขอแนะนำตัวนะครับผมชื่อกุศลนะครับนามสกุลเอี่ยมทรัพย์เป็นนักวิชาการประจำอยู่ฝ่ายเทคโนโลยีการเกษตรของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับในส่วนงานของผมเนี่ยผมเป็นนักวิชาการที่จบทางด้านพืชสวนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่ผมรับผิดชอบตั้งแต่เริ่มทำงานเนี่ยจะเป็นทางด้านพืชสวนก็มีทั้งงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องมะเขือเทศงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกนะครับแล้วก็ยังมีพืชอื่นๆที่ต้องรับผิดชอบอย่างเช่นพุทรานะครับ อันนี้พอมาพูดถึง มะนาวใช่ไหมครับทำไมผมถึงได้สนใจมะนาวใช่ไหมฮะตอนนี้ว่าที่ผมมาสนใจมะนาวเนื่องจากว่า ปัจจุบันเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะมีอยู่สองช่วงช่วงแรกนะครับก็คือช่วงที่ มะนาวมีราคาถูกมะนาวออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมากนะครับพอเรามีพื้นฐานพืชสวนเราก็อยากจะทำตรงนี้ให้สำเร็จเพราะนั้นเนี่ยเราก็มาดูว่าแล้วมีอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่มะนาวแพงก็คือช่วงตั้งแต่เดือน ปลายเดือนธันวาคมไปจนถึงช่วงเดือนปลายเดือนเมษายนมะนาวจะแพงแต่ถ้าเป็นช่วงมะนาวถูกเนี่ย ก็จะเป็นช่วงของ เดือนพฤษภาคมไปจนถึง กันยายนนะครับตอนนี้เรามาดูก่อนว่าที่มาที่ไปของมะนาวว่าทำไมมันถึงได้ถูกเป็นบางช่วงและทำไมมันถึงได้แพงเป็นบางช่วงนะครับ ที่มาที่ไปของมันเนี่ยที่มันแพงในช่วงของมีนาถึงเมษาเนี่ย ตอนนี้เราต้องมานับย้อนดูว่า มะนาวเนี่ย ผลของมะนาวหลังจากติดผลแล้วเนี่ยมันจะมีอายุประมาณ 5-6 เดือน
5-6 เดือน
ถ้าสมมุติเราสนใจที่จะให้มะนาวเราออกในช่วงราคาแพง เราก็ต้องนับถอยหลัง 5-6 เดือนจากเดือนมีนาถึงเมษา
ค่ะ
เราพบว่ามะนาวเนี่ยก็ต้องออกลูกในเดือนตุลาคม
อืมค่ะ
ซึ่งเดือนตุลาคมเนี่ย ทั่วประเทศไทยเนี่ย เป็นเดือนที่มีฝนตกชุกที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ย มะนาวเนี่ยเป็นพืชที่ต้องผ่านฤดูแล้งช่วงหนึ่งเดี๋ยวเราต้องทำความเข้าใจกับมะนาวนิดนึงว่า มะนาวไม่ได้ต้องการแล้งนะครับแต่มะนาวต้องการความสมบูรณ์ของต้นตลอด
อ๋อ
แล้วพอเราจะทำให้มะนาวออกลูกเนี่ยต้องให้เขาผ่านแล้งประมาณ 2-3 สัปดาห์
ค่ะ
แล้วหลังจากที่ออกดอกเสร็จแล้วเราก็ต้องให้น้ำตลอดสม่ำเสมอให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับแต่เขาต้องการแล้งช่วงเดียว
ค่ะ อืม
ช่วงสั้นๆตอนนี้ ในช่วงตุลาคมเนี่ยทั้งประเทศเราเนี่ย มีแต่ฝน
ค่ะ
มะนาวโดยทั่วไปโดยส่วนใหญ่ก็เลยไม่มีลูกไม่มีดอกนะครับไม่มีดอกที่จะไปแก่เดือนมีนาเมษา
อืม
ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าช่วงนี้มะนาวไม่ออกลูกเดือนมีนาเมษาจึงเป็นช่วงที่ผลผลิตขาดแล้วก็มะนาวมีราคาแพง
แล้วมะนาวที่ ใช้ได้กับทุกสายพันธุ์หรือเปล่าคะเพราะว่าเห็นที่วางอยู่นี่มีเกือบทุกสายพันธุ์เลย
ตอนนี้ ที่เอามาให้ดูหลายๆสายพันธุ์นะเพื่อเป็นการประกอบว่าเวลาเราปลูกไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้ว
ค่ะ
แต่ละพันธุ์เนี่ยมีความต้านทานโรคหรืออะไร ที่มันต่างกันยังไงและพันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ที่น่าปลูกนะครับเป็นการแนะนำให้คนที่สนใจเนี่ยได้รู้ว่าข้อดีของเสียข้อเสียของแต่ละสายพันธุ์มันเป็นอย่างไรนะครับผม
ค่ะ อื ม ค่ะ การวิธีการปลูกเนี่ยสายพันธุ์ไหนที่เกษตรกรนิยมปลูกมากที่สุดอะคะ
สำหรับตอนนี้นะครับก็คงเป็นสายพันธุ์มะนาวแป้นนะครับที่เกษตรกรนิยมปลูกมากที่สุดนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นรูปของ
มะนาวแป้นอันนี้ใช่ไหมคะ
มะนาวแป้นนะครับที่เกษตรกรนิยมปลูกมากที่สุด
ตัวนี้ใช่ไหมคะอืม
ด้านล่างครับแล้วก็เป็นมะนาวไข่นะครับสองสายพันธุ์นี้นะครับ
มะนาวไข่ ให้น้ำมากที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับให้เปลือกบางแล้วก็ให้น้ำมะนาวมากที่สุด
อืม ค่ะอยากให้ดร แนะนำขั้นตอนการปลูกมะนาวนอกฤดูทั้งหมดให้เราทราบนะคะว่าเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเป็นยังไง
การผลิตมะนาวนอกฤดูเนี่ยผมขอจำแนกออกเป็นประมาณ3วิธีด้วยกัน
มี3วิธีใช่ไหมคะ
3 วิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นวิธีเดิมๆที่เกษตรกรเขาเคยใช้กันเมื่อสมัยก่อนก็คือว่าการใช้ปุ๋ยและฮอร์โมนในการบังคับมะนาวนอกฤดูวิธีนี้ก็จะใช้การปลูกมะนาวในพื้นที่ไร่ทั่วไปนะครับก็อาจจะมีการใช้ปุ๋ยทางใบ
ค่ะ ค่ะ
พวกสูตรตัวกลางสูง ฟอสฟอรัสสูงเพื่อให้เกิดการเกิดดอกร่วมกับปุ๋ยทางดินสูตรฟอสฟอรัสสูงเช่นกันก็คืออย่างเช่นปุ๋ยทางใบสูตรพวก0 52 34ร่วมกับปุ๋ยทางดินสูตร0 46 0นะครับปุ๋ยพวกนี้จะมาช่วยกระตุ้นให้พืชเนี่ยสร้างตาดอก
อืมค่ะ
แล้วก็มีการใช้ฮอร์โมนเข้าร่วมฮอร์โมนก็อาจจะเป็นพวกฮอร์โมนส่วนของฮอร์โมนที่ใช้ราดกับมะม่วงครับคือฮอร์โมนพาโคบิทาโซนนะครับวิธีนี้ก็จะกระตุ้นมะนาวที่ปลูกเป็นพื้นที่ไร่ให้ออกดอกนอกฤดูแต่
ค่ะ
ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยผมเรียนให้ทราบว่าวิธีการดังกล่าวเนี่ย มีประสิทธิภาพไม่สูงคือจำนวนดอกมีน้อย
ค่ะ
แล้วก็ มีต้นทุนที่จะต้องทำคือมีฮอร์โมนที่ต้องใช้มีปุ๋ยที่ต้องใช้แต่ออกดอกจำนวนน้อย ทำให้ความคุ้มทุนมันน้อยลงก็เลยเป็นที่มาว่าวิธีการดังกล่าวเนี่ย ตอนหลังก็ไม่นิยมครับ
แสดงว่าวิธีแรกนี่ก็คือเกษตรกรต้องลงทุนสูงแต่ผลผลิตกลับได้ไม่คุ้มทุน
ครับ ดอกจำนวนดอกที่ออกน้อยเนื่องจากว่าโอเคเราให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนแต่พื้นดินเนี่ยที่ปลูกมะนาวเนี่ยก็ยังชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำเพราะฝนมันตกในช่วงตุลาเพราะนั้นเมื่อรากยังมีน้ำเนี่ยรากก็ดูดไนโตรเจนเข้าไปมันก็เป็นการตีกันเราให้ฮอร์โมนออกดอกแต่รากดูดไนโตรเจนเข้าไปไนโตรเจนทำให้เกิดการแตกกิ่งใบนะครับการออกดอกก็เลยน้อยฤทธิ์ของฮอร์โมนหรือฤทธิ์ของปุ๋ยเนี่ยจึงน้อยลง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่าฮะ อ
ทำให้มะนาวเนี่ย
ืม
ไม่ออกดอกออกผลได้น้อย
เรียกว่าเกษตรกรคุมแต่ต้นแต่ไม่ได้คุมสภาพดินฟ้าอากาศข้างล่างทำให้ผลผลิตน้อยลง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ถูกต้อง
ค่ะ และวิธีที่2ล่ะคะ
วิธีที่2เนี่ยนะครับที่ผมบรรยายในให้กับการอบรมชาวบ้านเนี่ยนะครับก็คือการควบคุมน้ำให้เกิดการสะสมอาหาร
ค่ะ
และเกิดดอกนะครับวิธีการนี้ก็หลักการก็คล้ายๆกับไม้กระถางทั่วไปนะครับคือจะเห็นได้ว่าเวลาเราไปซื้อส้มจี๊ดกระถางนะฮะ
ค่ะ อืม
หรือว่าซื้อกุหลาบกระถางเล็กๆเราสังเกตไหมว่าส้มจี๊ดเนี่ยมันออกลูกด้วย
ค่ะ ค่ะอ๋อใช่ค่ะใช่
ในกระถาง นะครับแต่พอเราเปลี่ยนกระถางปุ๊บ เราส้มจี๊ดไปปลูกในโรงดิน ส้มจี๊ดต้นที่เราปลูกลงดินก็จะไม่ออกลูกต้นก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
หลักการก็เหมือนกันมะนาวกับส้มจี๊ดพืชตระกูลเดียวกัน
อื
หลักการการทำมะนาวนอกฤดูก็เหมือนกันก็คือว่าถ้ารากถูกจำกัดอยู่ในพื้นที่จำกัดนะครับอยู่ในกระถางขนาดใหญ่หรือบางคนเนี่ยก็เลยพัฒนาว่ากระถางมังกรที่มีขนาดใหญ่มันมีราคาแพงก็พัฒนาไปปลูกใน
ม ใช่ค่ะ
ท่อซีเมนต์ซึ่ง
บ่อซีเมนต์บ่อวงซีเมนต์นี่ใช่ไหมคะ
บ่อซีเมนต์ใช่ซึ่งมีราคาถูกกว่า
อ๋อ
นะครับก็เลยกลายเป็นที่มาของการปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์ซึ่งสามารถควบคุมน้ำได้
อ
ตอนนี้ปัญหาของการควบคุมน้ำในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยก็สามารถทำได้เบ็ดเสร็จถ้ามีฝนตกชุกก็อาจจะเอาพลาสติกมาคลุม
ืม อืมค่ะ
ที่กระถางซึ่งมีพื้นที่ขนาดเล็กและตัวกระถางเนี่ยก็ยกขึ้นจากพื้นถูกไหมฮะก็มีการระบายน้ำออกอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยน้ำที่อยู่ในดินเนี่ยก็เลยไม่เป็นปัญหากับวิธีการนี้ก็จะทำให้วิธีการนี้ทำให้มะนาวออกดอกได้
ค่ะ อ๋อ อืม
ในนอกฤดูตอนนี้พอออกเดือนตุลาคมออกดอกเนี่ยนะครับ
นอกฤดู ค่ะ
ก็จะไปแก่เอามีนาเมษาพอดีซึ่งเป็นช่วงที่มะนาวราคากำลังแพง
ก็คือว่าวิธีที่สองนี่เรียกว่าคุม
ระบบน้ำได้
ระบบน้ำได้คุมสภาพดินฟ้าอากาศคือคุมได้หมดเกือบจะครบวงจรใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ เกือบครบวงจรร่วมกับการให้ปุ๋ยพอเราบังคับให้ในช่วงตุลาคมเราบังคับให้มะนาวเนี่ยขาดน้ำช่วงสั้นๆ2 สัปดาห์หรือ3สัปดาห์ปุ๊บเนี่ยเราก็ให้น้ำร่วมกับการให้ปุ๋ยสูตรกระตุ้นดอกตัวกลางสูงมะนาวก็จะออกดอกได้สมบูรณ์
ค่ะ